อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เองกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Anime Lost Simulator นั่นเองนะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอันนี้
อ่าใช่แล้วค่ะก็คือมาอยู่กันในทางแบบ Anime Lost Simulator กันแบบนี้นะคะ ก็เป็น map ที่เปิดใหม่อีกแล้ว ในส่วนของคลิปเมื่อวาน Anime Star Simulator ใช่ไหมคราวนี้มา Anime Lost Simulator กันต่อเลย ในส่วนของวิธีการเล่นอะไรยังไงจะเหมือนกับ map ที่แล้วหรือเปล่า แต่เอาจริงๆดูจากลักษณะแล้วคือแบบน่าจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองรีวิวดูกันเลยดีกว่าแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะ โอเคก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดทางเกมของเขาเลย ก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของตัวระบบการเล่น เรามาบอกในส่วนของปุ่มต่างๆกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเลเวลไอ้ที่มันเป็นสีฟ้าเป็นอะไรนะเป็นเพชรดาวแล้วก็ไอ้เจ้าตัวค่าไฟอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ตการตีเนี่ยก็คือเหมือนจะทำการเพิ่มไอ้เจ้าตัวค่าไฟนี้มาด้วย ส่วนร้านค้ามีอะไรบ้าง มีอันนี้กอลลี่ซาเน็กซ์คิดนะคะเป็นคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็อาวุธดาบที่เราจะได้มาตรงนั้นก็เป็นพวกเกมพง game pass ซื้อน้ำยงซื้อน้ำยาเพชรอะไรแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกตัว character ของเรา มันมาอีกแล้วจะมีเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นตัวละครอนิเมะที่เราสามารถสวมใส่ได้ สาม ตัวด้วยกัน ส่วนอันนี้เป็นอาวุธ อ่ะ อันนี้จะมีระบบอาวุธเข้ามา อันนี้เป็น skill นะคะ ซึ่งเราสามารถปล่อย skill ได้ด้วย คิดว่าน่าจะมีสุ่มเหมือนกัน ส่วนน้ำยา มีตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น damage พลัง power ความโชคดี luck นะคะ แล้วก็ stars เนาะ ก็จะมีเวลาตามนี้ ส่วนไอ้ที่มันเป็นกระเป๋านี่ก็คือ อันนี้ไม่ชัวร์นะว่ามันเก็บอะไรได้ ส่วนตั้งค่าปรับได้หมดเหมือนกันในส่วนของอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยทางด้านฝั่งขวามืออันนี้เป็น teleport ใช่ไหมเป็นที่ teleport อันนี้เป็น daily reward อ๋อ นี่ไงของรางวัลรายวัน ถ้าต้องการที่จะได้ วี ไอ พี โอ้ Ninja Goddess has spawned on Ninja Town มีบอสด้วยเหรอเนี่ย ว้าวเธอไปเล่นนะเนี่ยแบบนี้ อันนี้ก็คือจะมีเป็นในส่วนของของรางวัลรายวัน แต่ว่าถ้าใครอยากได้อีกก็ต้องเป็น วี ไอ พี นะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็น Ascent Ascent นะคะสามารถ โอ้โห คูณจำนวนแล้วก็จะได้ยศใหม่ อ๋อ แต่ว่าในการสูญเสียเหมือนจะใช้ไอ้เจ้าตัว สองหมื่น เค อันนี้ไม่ชัวร์ว่าใช้อะไรสูญเสียไปนะ ส่วนที่มันเป็นขนนกคือโค้ด สีเขียวที่มันเป็น trophy คือ achievement นั่นเอง คือเราสามารถกดรับได้ ถ้าเกิดเราทำตามภารกิจที่เขามอบหมาย อ่ะ อันนี้ก็จะมีระบบ achievement อันสุดท้ายคือ stat ของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบ จี ยู ไอ คร่าวๆ อันนี้เป็นป้าย leaderboard เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น skill ในส่วนของการเรียนรู้ skill เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะเห็นอะไร ในส่วนของการเรียนรู้ skill นะคะ คือเราจะมีโอกาสสุ่มได้พลังจาก skill box ซึ่งเราสามารถมีโอกาสได้นะคะ ในตอนนี้แต่ว่าเราจะต้องใช้ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย reality shard นะคะ ที่มันเป็นรูป gem เนาะเหมือนเขาจะได้ค่าตรงนี้เป็น reality shard ซึ่งเราก็จะสามารถนำในส่วนของไอ้เจ้าตัว ห้า reality shard มาสุ่มได้ มีตั้งแต่ระดับ common ที่เรามีอยู่กับ mythical ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค มีสุ่ม skill ส่วนอันนี้มีอะไรบ้างเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ quest อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสัตว์เลี้ยงก่อน เหมือนโลกแรกจะเป็นดราก้อนบอลนะคะ จะใช้ค่าดาวในการสุ่ม ก็จะมีตั้งแต่ common จนถึง secret ก็มีแบบนี้ เฮ้ย น่าสนใจ ส่วน Special Pet ในส่วนของตรงนี้จะแตกต่างอยู่นะ เพราะว่าตู้นี้มันไม่มีเลย อันนี้เป็นตู้สำหรับพิเศษโดยเฉพาะใช้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า Robux เท่านั้น นี้ก็จะมีตู้ตามนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็น quest ขอดูก่อน quest คือเราสามารถรับได้มี active quest quest แรกอ่ะ collect เก็บมาก่อน collect the first step คือทำการ kill weak เอ็น พี ซี สิบ ตัวนั่นเองได้เลย มาก่อนอื่นเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรให้เราทำบ้าง kill weak เอ็น พี ซี เหรอ weak เอ็น พี ซี น่าจะอยู่ฝั่งโน้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราสำรวจ map แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวก เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ให้เราเนี่ยไปทำการกำจัดด้วยเช่นกัน ส่วนตรงนี้ เอ่อ อันนี้มีคืออะไรตีได้ปะไม่ได้แฮะ การกดคลิกคือจะใช้ได้เป็นพวก เอ๊ะมันเป็นลูกไฟนะ ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวค่าลูกไฟนี่อันมันเอาไปแลกอะไรได้ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ใช้อะไรสุ่มนะ ใช้ดาวในการสุ่ม ถ้างั้นแสดงว่าอาจจะต้องตีพวกนี้เหรอ Bladio นี่ weak อ๋อ คือตัวพวกนี้ใช่ไหมไอตัวที่มันหมายถึง วี เอ็น พี ซี คือตัวนี้ใช่ไหมฮะ Radio โอ้โหห้าพันเลยเหรอ มันอยู่ตรงโซนแรกเลยอะแล้วก็มีบอสจอมมารบลู โอ้แมนอยากรู้ว่ามันมี map อื่นๆอีกไหมอะแต่ขอลองสำรวจ map แป๊บนึงก่อนจะไปฟาร์มจริงจัง ตรงนี้ก็จะเป็นด่านจากในส่วนของ Dragon Ball นะคะ map เขาก็ยาวเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ภาพเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเราสามารถปรับภาพเป็น low graphic ได้หรือว่า fast mode หรือว่าถ้าใครมีความแรงภาพมันจะดูดีกว่านี้นะ Next World ตรงนี้จะใช้ค่าดาวเหมือนกันนะคะปลดล็อกด่านต่อไปก็คือนินจาทาวคิดว่ามาจากนารูโตะแน่นอน จะใช้ค่าดาวอยู่ที่ ห้าหมื่นนะคะทุกคน โอ้โหทำยังไงดีกันล่ะครับทีนี้ฟาร์มน่าจะนานแน่ๆเลยน่าจะเป็นแบบฟาร์มยากอยู่ เดี๋ยวเราลองตีไปเรื่อยๆดูก่อนดูซิว่าการฟาร์มแต่ละตัวในด่านนี้เนี่ยที่เป็นตัวละครตัวหนึ่งจะได้ในส่วนของค่า star มาหรือเปล่าเท่าไหร่นะเอาล่ะในขณะที่เราอันนี้อยู่เดี๋ยวขอลองเปิด skill ดูนะ มันมี skill เห็นไหมคะข้างล่างเนี่ยจะมีอยู่สามสล็อตก็คือรูปพลัง skill ที่มีอยู่ในตอนนี้ก็คือสล็อตที่หนึ่งอัปเกรดได้ แล้วก็มีการ buy slot พลังอีกอันนึงขอลองเปิด skill ดูก่อน โอ้โอเคเอ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเดี๋ยวตีก่อนจะตายแล้วนี่โอเค เราได้อ๋ออ๋อโอเค ในการตีพวก เอ็น พี ซี พวกนี้จะสามารถได้รับอาวุธเหมือนมีการสุ่มอาวุธอะแล้วก็ในส่วนของดามา อันนี้ได้ Super Bash มานะคะ ก็น่าจะแรงขึ้น เฮ้ยโคตรเจ๋งอะแบบนี้ เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ damage แรงขึ้นใช่ไหมบวก หนึ่งจุดสาม มีค่า ดี พี เอส อะไรอย่างนี้ด้วยก็คือต้องฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อย skill นี่ เอาสิทุกคน เอาเรื่องนะแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราทำการฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ เหมือนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาใช้ไอ้เจ้าตัวค่าดาวประมาณเท่าไหร่นะ ถ้าอยากสุ่มเยอะๆ เดี๋ยวเราลองตีอีตัวนี้อีกสักรอบหนึ่งแป๊บเดียวน่าจะฟาร์มแป๊บเดียวนะ เพราะว่ามันมีการสุ่ม drop อาวุธก็น่าจะโอเคอยู่ ไม่รู้ว่าได้ทุกคนกันหรือเปล่านะ หรือว่ามันมีโอกาสได้ ตีดู อ่ะ ได้ไหมโอ้โอ้เพิ่งเห็นนะอุ้ยแสดงว่ามันมีโอกาสสุ่มได้ไม่ได้นะเนี่ย ในส่วนของการเปิดพันห้าโอเค เดี๋ยวทำการฟาร์มไปเรื่อยๆดูนะคะ ทุกคนว่าเราจะสามารถสุ่มได้ตัวละครอะไรกันบ้างเอาเออ น่าสนใจดี แต่ขอใช้เวลาสักครู่นึงตัดตรงนี้ไปเลยละกันนะคะ โอเคหาเรียบร้อยฟาร์มอ่ะได้ดาบ epic มาอีกแล้วหนึ่งคือแบบฟาร์มแล้วมันจะทำการสุ่ม drop อาวุธนะคะ ที่มันมีโอกาสได้ระดับอื่นด้วยอย่างเช่นในตอนนี้คือเราก็ได้เป็นระดับ epic มา แล้วก็มัน damage แค่หนึ่งเองอะตอนนี้ก็คือ damage ไม่ได้แรงอะไรมากหรอกนะคะ แต่ว่าพลังของเราเนี่ยมันแรงขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการสุ่มตัวละครกันเลยเนาะในส่วนของตรงนี้มีสุ่มแบบหนึ่งรอบสามรอบแล้วก็ auto ดูสิว่าเราจะมีโอกาสได้ ไม่น่าจะได้แหละตัวลับนะคิดว่ายังไงก็ไม่น่าได้อะแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่น legend อะไรเงี้ยเออ epic อะไรเงี้ยเออก็หวังไว้ว่าอาจจะสุ่มได้นะ หวังว่าน่าจะสุ่มได้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เรามีดาวนะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันจุดแปด เค เลย มาเดี๋ยวมาลองดูหน้าตาการสุ่มของเขาดูซิเปิดก็คือหน้าตา โอ้เปิดมา epic เลยเหรอ เฮ้ยได้อยู่นะ เปิดมา epic ได้เลยอ่ะ common นะคะ ไม่รู้ว่าสามารถเอามารวมดาวกันได้หรือเปล่า Shark ระดับ rare เออสุ่มไปเรื่อยๆ นี่ common อีกหนึ่งที มาเดี๋ยวมาลองดูก่อน Shark อีกหนึ่งตัว ดูสิว่าเราจะได้ระดับอื่นบ้างไหม นี่ Shark อีกหนึ่งแต่ขอดู achievement แป๊บนึงนะ เราเล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ย เออเราเล่นมายังไม่ถึง ห้า ชั่วโมง โอ้โห อันนี้แค่ระดับแรกนะเนี่ย คิดว่ามาดูกันดิ ไม่มีดวงแล้วเราจะ อู้ epic อีกหนึ่งโอเค ดูสิว่าถ้าไม่มีดวงแล้วเราจะสามารถสุ่มได้ legend หรือเปล่า มา common อีกหนึ่งตัวฮะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะสำหรับ legendary อีกหนึ่งตัว มาใกล้จะหมดแล้วว่าแป๊บเดียวเอง โอ้โห พิกโกโลมาบ่อยเกินไปหรือเปล่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปแล้วปะเนี่ย ขอตัวอื่นบ้าง เออ Shark นะคะ ได้มาอีกหนึ่งตัว นี่ เอ้ยสามตัวพอดี อ่า ก็สามารถสวมใส่ระดับ epic ได้ถึงสามอู้สี่อุ้ยก็โอเคอยู่นะ สุ่มได้อีกสองสามรอบนะ common นะคะ แล้วก็น่าจะได้อีกรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้ มา เออ เรียบร้อยฮะแต่ขอลองดูหน่อยนะ สัตว์เลี้ยง เราสามารถ อี คิว ได้แค่นั้น อ๋อ โอเค อี คิว ได้แค่สามตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนะ โอเค อี คิว แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งตัวเรียบร้อย สวมใส่ได้สามตัวแล้วก็สามารถ auto sell ได้นะคะว่า auto sell ตัวไหนออกไป อย่างเช่น ตัวระดับ rare อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ขายไปเลย ชึบชึบ sell sell มา sell นี่ confirm เรียบร้อย มาแล้วมีอยู่ หนึ่งจุดเก้า เค แล้วแต่ขอลองสุ่มอีกสักรอบหนึ่งเผื่อได้เผื่อได้ มา โอเค เผื่อได้ common ไงเอออ่ะก็รีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเป็นแบบที่ดีมากๆในส่วนของ quest ที่เราเล่นไปนะก็คือทำไปเรื่อยๆเนาะในส่วนของ quest มันก็จะทำการเพิ่มตัว quest boss มาเรื่อยๆ อย่างเช่นจาก mini boss สิบห้า ตัว สิบ ตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลดลงมาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลดลงบั่นทอนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะต้องไปสู้บอสที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น quest ตอนนี้เนี่ยคือเราต้องไปทำการกำจัดบอสจอมาบลูซึ่งคนนี้เขากำลังฟาร์มอยู่นะคะ ก็สามารถไปช่วยฟาร์มกันได้เลย ส่วนอันนี้ที่มันเป็นเลเวลค่า stat เนี่ยเราเพิ่งเห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำตามเลเวลตามนี้จะได้มาเป็นพวกของต่างๆ อย่างเช่นเลเวลห้าจะได้น้ำยาเลเวลสิบบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ power เนาะ ส่วนเลเวลสูงสุดเหมือนจะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยก็คือจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ power คือเล่นไปเรื่อยๆจนกว่า level up จะถึงหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเล่นไปได้เลย แล้วก็อาวุธเนี่ยก็มีการสุ่มอีก บอกเลยว่าแบบนี้เขาแบบคุณภาพมากๆนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนจะจบคลิปกันเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดสักหนึ่งโค้ดของทางแบบเขาก่อน ในส่วนของโค้ดนะคะ ก็วิธีการใส่เหมือนจะให้กดมาที่ของโน้ตตรงนี้ สามารถไปกดติดตามที่ p y d a underscore sc ได้ เฮ้ย คนเดียวกับคนที่เรารีวิว map อะไรไปนะจะไม่ได้แต่ชื่อทวิตเตอร์คนเดียวกันเลยนะคะทุกคน บอกเลยว่าคนนี้เขาทำมาหลาย map แล้วก็เหมือนจะดังหลาย map อยู่เหมือนกันนะในตอนนี้เลย มาในส่วนของโค้ดจะเป็นโค้ดนี้เลยฮะ เอาอีกแล้วสำหรับโค้ดที่มีชื่อว่า Release นั่นเอง อ่า redeem ไป ได้มาบวก ยี่สิบห้า เพชรโอ้เพชรฟรี ฟรีนะคะทุกคน อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองสุ่ม skill กันเลย ตรงนี้เนี่ยจะสามารถสุ่ม random skill โดยการใช้ ห้า gem นะ ไม่รู้ว่าจะได้ epic หรือ rare หรือเปล่า หวังไว้แค่นี้ก่อน คิดว่า legend กับ mythical ยังไงก็ไม่น่าจะได้นะคะ ดวงอย่างเรามันไม่มีอยู่แล้วไงวิดูหน้าตาหน่อยสิ นี่เออโอ้โห โอ้โห เปิดมา common เลยนะ ไปกันต่อวิแอนิเมชันการสุ่มก็ได้อยู่นะ นี่เออเออโอเค สุ่มต่อ สีม่วง ว้าว epic เก้าเปอร์เซ็นต์ว้าว ได้อยู่นะ อ๋อ ไอ้ bag ตรงนี้คือได้มาเป็นของ Rarity Shard นะคะทุกคน เป็นเอาไว้ทำอะไรได้ เออ ตามที่เขาบอกเหมือนเอาเอ่อ you receive Rarity Shard in case you get all skill you already own อ๋อ คือไอ้ Rarity Shard ตอนแรกคิดว่าไอ้ไอ้ตรงนี้มันเรียกว่า Rarity Shard แต่ไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็น gem ในการสุ่มส่วน Rarity Shard อะคือได้มาจากการได้พลังซ้ำ แล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าไอ้เจ้าตัวนี้ได้เอาไปทำอะไรได้ใครรู้ก็บอกได้นะคะ แต่ว่าเราได้พลังมาใหม่ นี่ Dead Disc นะคะ multi สาม epic อ่า เราใช้ไปก่อนเลย เราจะไม่หวังสูงนะ เก็บเพชรเอาไว้ก่อน ขอลองดูหน่อยละกันนะ พลังใหม่แบบนี้หนึ่ง โอ้ โอ้อุ้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ยทุกคน พลังสวยมากๆเลยฮะ เออ ก็รวมๆถือว่าได้พลังมาดีอยู่ ถือว่าแจมอยู่ไม่ได้เกลือมากนะคะแต่ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้ก็ทำแบบที่มีชื่อว่า Anime Lost Simulator นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกัน ส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม